ค่ะอยากทราบถึงความรู้สึกในขณะที่คุณปุ๊กคิดว่านางงามจักรวาลที่ได้รับในขณะนี้ความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างคะ
คิดว่ามิสนามิเบียนนะคะก็คงจะตื่นเต้นและก็คงจะดีใจมากเพราะว่าจะเป็นผลดีต่อประเทศของเธอมากนะคะ
เหมือนกับที่คุณปุ๊กได้รับมาในขณะนั้นใช่ไหมคะแล้วการจัดการประกวดนางงามจักรวาลที่บ้านเมืองเราในครั้งนี้คุณปุ๊กมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศเรานะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่ชาวต่างประเทศเนี่ย อาจจะไม่ได้เห็นอย่างลึกซึ้งอาจจะทราบและรู้จักอยู่แล้วแต่ไม่ได้เห็น ประจักษ์กับตาชัดๆว่าสวยงามอย่างไรคราวนี้ก็ได้เห็นนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งจะทำให้ประทับใจมากเพราะว่าประเทศของเราเนี่ยมีสิ่งที่ ศิลปวัฒนธรรมไทยที่ดีมากที่สุดของโลก ประเทศหนึ่งค่ะซึ่งคราวนี้ก็คงจะทำให้ ทั่วโลกนะคะที่ได้ชมการถ่ายทอดในวันนี้เนี่ยก็จะต้องระลึกถึงแล้วก็ถ้าเขาคิดจะมาเที่ยว ต่างประเทศก็คงจะมาเมืองไทยอย่างน้อยๆก็คงจะคิดที่จะมาประเทศเราค่ะ
แล้วการประกวดนางงามจักรวาลในครั้งนี้มีความแตกต่างจากสมัยที่คุณปุ๊กประกวดมากไหมคะ
อืมก็มีแตกต่างกันไปบ้างแต่ก็ไม่มากนะคะก็จะใช้ระบบเดิมนอกจากว่าวิวัฒนาการความก้าวหน้าก็ต้อง ดีขึ้นนะคะเช่นว่าใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรทำนองนี้ค่ะ
คุณปุ๊กคิดว่าการประกวดนางงามจักรวาลที่จัดขึ้นในบ้านเราเนี่ยจะมีผลต่อสายตาชาวต่างประเทศยังไงบ้างคะ
สำหรับชาวต่างประเทศเหรอคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าทุกประเทศทั่วโลกเขาก็ประกวดกันทั้งนั้นแล้วก็ประเทศเราก็ มีมิส ยูนิเวิร์สถึงสองคนนะคะแล้วเราก็ได้มาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้น่าจะเป็นผลดีต่อประเทศเราค่ะ
แล้วคุณปุ๊กมีความรู้สึกยังไงกับนางสาวไทยของเราคุณออนอนงค่ะ
อ๋อคุณอรอนงนะคะก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีแล้วแล้วก็ได้รับตำแหน่ง ชุดประจำชาติตำแหน่งรองไปแล้วนะคะก็เรียกว่าได้ทำหน้าที่ดีแล้วได้ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไปนะคะก็ ต้องคิดว่าประสบความสำเร็จ ไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วซึ่ง ก็ต้องยินดีกับเธอด้วยนะคะ
ในฐานะที่คุณปุ๊กเองก็คลุกคลีกับพวกนางงามมาตลอดนะคะพวกนางงามเขาประทับใจเมืองไทยยังไงบ้างคะลองเล่าให้ฟังสิคะ
ส่วนใหญ่นะคะคนที่มาเมืองไทยแล้วเนี่ยก็ไม่ ก็จะกลับมาอีกนะคะบางทีมาปีละหนเลยถ้าหากว่าเขาสามารถจะมาได้มีเวลามาพอเพราะว่าถ้ามาแล้วจะติดใจว่าประเทศเราเนี่ยมีทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นชายทะเลหรือว่าศิลปวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ ชาวไทยเราก็มีนิสัยที่อบอ้อมอารีค่ะ
ในฐานะที่คุณอภัสราเคยเป็นนางงามจักรวาลมาก่อน